สวัสดีครับ ลูกวัว ซี วาย นะครับ ตัวผู้ คลอดวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คือคาบเกี่ยวนะครับ ยี่สิบ ประมาณสักเกือบหกทุ่ม เดือนพฤศจิกา ตอนนี้เดือนธันวาวันที่สิบนะครับ โดยอายุเฉลี่ยก็ประมาณสักสิบวันนะครับ นี่คือลูก ซี วาย อายุสิบวันนะครับ คุ้นมาก คุ้นมาก เล่นด้วยกันตลอดนะครับ เลี้ยงวัวยังกับเลี้ยงหมา นี่นะครับ เนื้อหนังก็ประมาณนี้ นี่คือลูกวัว ซี วาย นะครับ ยี่สิบวัน เดี๋ยวเดือนหนึ่ง คอยดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นู่นเพื่อนอยู่นู่นเห็นไหมเพื่อนอยู่นู่น นี่ครับ <coughs> ถ่ายไกลๆให้ดูว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเดินตาม ถ่ายยากหน่อยนะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆยืนนิ่งๆ โอเค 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 โอเค